เคลื่อนไหวตัวแบบ
สวัสดีครับทุกคน เรามาอยู่ในเกม Obby Tower ที่เป็นสีชมพูนะครับ แล้วเกมนี้ก็ค่อนข้างยากซะด้วยนะครับทุกคน มันไม่ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดเลยนะ
ยากตรงไหนครับ
ดูนะ มันไม่ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดเลย นี่เริ่มมาถึงจุดยากแล้ว นี่ มันจะตกง่าย ตรงนี้เราก็ต้องกระโดด ชึบ โคตรยากเลย อ้าว ชึบ อ้าว บอกแล้วทุกคนมันจะเริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆ ชึบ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  ลืมแตะจุด checkpoint เฉย ชึบ โอเค ต่อไปเลย ต่อไป ไปไปไปโคตรยาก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 และโคตรยากโคตรยาก นี่มันไม่ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดเลยนะครับทุกคนว้ายเกือบตายเกือบตายชึบไปไปไปชึบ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 เอ้ยทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมฉันต้องตาย เอ้ย ก็ตอนนั้นมันเผลอไปกดโฆษณา เนี่ย เวลาตายมันก็จะขึ้นมาเนี่ย แล้วไปกดตรงไหนอะโอเค เกมนี้ต้องตั้งใจ เห็นไหมทุกคน เนี่ยโคตรยากเลย ก็เวลาตายมันมีแบบอะไรขึ้นมา มันต้องกดปุ่มสีฟ้าข้างบนน่ะ เห็นไหมที่เป็นปุ่มเรนโบว์อะเออ เกมนี้มันจะไม่ค่อยทำโมเดลสวยเท่าไหร่ เพราะว่าเกมนี้เขาไม่ได้ตั้งใจสร้างเลย นะครับทุกคน แต่ว่าเกมนี้ก็ง่ายอยู่นะ เอ้ย เอาอีกแล้ว ชึบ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 โอเคซิกแซกน้องซิกแซกทางนู้นชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดินไปเลย เดินแบบนี้ก็ได้ชึบอันนี้ต้องกระโดด เพราะว่ามันเป็นขั้นชึบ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 เหมือนขั้นบันไดอะที่เราใช้งานอยู่ตลอดทั้งเดือนเนี่ย เอ้ย เกมนี้มันยากทุกคน ชึบ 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 โอเค เราต้องตั้งใจ ตั้งใจ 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 ได้แล้ว ได้แล้ว ไปต่อ อย่าท้อ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไปเลย เป็นบวก เป็นบวก เดินไปเลย เดินไปเลย ไม่ต้องสนใจเรื่องเลือด ไปไปไป คนนั้นบอกว่า เฮ้ย ทำไมเขาทำเก่งจัง เก่งอยู่แล้วแหละ มา ได้เวลาตั้งใจแล้ว จึ๊บ จึ๊บ ไป อย่าท้อ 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 มันตั้งใจจะหลอกเราเกมเนี้ยทุกคน รู้ไหม เกมไอ้ Tower สีชมพูมันไม่น่าเล่น แต่ผมเล่นเพื่อทุกคนเลยเนี่ย ใช่ใช่ใช่ ไปไปไป รู้ไหมเกมนี้มันยากขนาดไหน เกมนี้ยากจนคนใช้งานโคตรน้อย รอนะทุกคน ไปต่อ อย่าท้อ เกมนี้ใช้งานโคตรน้อยอ่ะ มันหลายพันคนอ่ะ คนที่เคยใช้อ่ะ แต่ใช้อยู่ตอนนี้มีแค่เท่ากับ 10 คนหรือไม่ก็ 500 คนนี่แหละ โคตรโคตรเยอะอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ โคตรน้อยอ่ะ 10 คนอ่ะ โคตรน้อย ตรงที่ขวางทางเราอยู่ตรง ก็มันชอบมีไอเนี่ยขึ้นมาบอกว่า จะข้ามด่านหรือไม่ แล้วจะไม่ข้ามอ่ะ เนี่ย ประเด็นอ่ะ เวลาเราตายใช่ไหมตายแบบนี้ปุ๊บเวลาเราก็จะกระโดด มันก็จะมีอันนี้ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเราก็ห้ามโหลดโอเค เราต้องตั้งใจแล้วครับ เกมนี้ เห็นไหมเกมนี้คนใช้งานอยู่ห้าคนจึ๊บคนใช้งานอยู่ ห้าคนเองทุกคนรู้ไหม โอ้ย เฮ็ดหยัง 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 ก็เพราะว่าไอ้ตรงที่มันข้ามด่านเนี่ยมันมากวนเนี่ย เออ เนี่ย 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 จึ๊บ แล้วก็ไอ้ที่เสียบโทรศัพท์มันก็มากวนด้วย ที่เสียบโทรศัพท์ของพ่อเนี่ย
มันเป็นไมค์
เออ นั่นแหละ ที่เสียบโทรศัพท์ เนี่ย เวลาเราตายมันก็จะมีอันนี้ขึ้นมาเนี่ย เวลาเรา obby นะ เนี่ย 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 แล้วมันบอกว่าจะข้ามด่านหรือไม่ แล้วมันก็จะมากวนอยู่ตลอดเลย แล้วเราก็ตกตายไปเรื่อยๆ เนี่ย ต้องอย่าท้อ อย่าท้อ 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 อย่า ชึบ ชึบ ก็ตอนนั้นเรายังไม่พร้อมอ่ะ ชึบ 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 เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัว เตรียมตัวให้พร้อม yes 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 จึ๊บ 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 ปิด shift block ก่อน ไป ไปต่อ อย่าท้อ อย่าท้อ จริงๆ เกมนี้มันยากมากนะทุกคน แต่เกมนี้ผมก็ไม่ชอบด้วย ผมเคยเล่นครั้งแรก มันแบบมีไอ้ข้ามด่านมากวน เออ ใช่ไหมทุกคน อึ๊บ ชึบ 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 มันมีไอ้ข้ามด่านมากวนไง เออ ก็เลยแบบตายโคตรง่าย ชึบ ชึบ อึ๊บ โอ้ย โอเค โอเค อันนี้มันสายแรง มันด่านแรกแต่มันสายแรงมากกว่า มาถึงด่านจุดยากแหละ ทุกคนเนี่ย เนี่ย ไอ้นี่มันขึ้นมาทำไมอ่ะ เออ มันแบบเวลาเราตายใช่ไหม มันก็จะมีอันนี้ขึ้นมา แล้วเราก็จะไม่มีสมาธิกับการเล่นเกม จึ๊บ มันไกลมาก มันไกลมาก จึ๊บ จึ๊บ เนี่ย ไอ้นี่มันขึ้นมา อ้าว ไม่มี checkpoint ซะด้วย โอเค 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 กูจะรู้แล้วว่าเกมนี้มันยากไหม เนี่ย เกมนี้มันกากมาก โคตรแย่ โคตรแย่ จึ๊บ จึ๊บ แต่เกมนี้ก็สนุกนะ มันแย่แต่มันก็สนุกนะ เออ ไป ชึบ เฮ้ย จับ เราต้องใจเย็นๆ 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 เพื่อจะข้ามด่านตรงนี้ให้ได้ ปึ๊บปึ๊บ modify เจ้า ไปด่านเดิม อย่าให้มีด่านกระโดดข้าม ข้ามที่มันต้องกันกำแพงอยู่นะ จึ๊บ โอ้ย ง่ายง่ายง่าย ง่ายอีกแล้วอะ ไม่รู้ว่าจะง่ายทำอะไรไม่รู้ เนี่ย เนี่ย มันมีบล็อกล่องหนอยู่ด้วย เราสามารถเดินไปได้เลย ชื่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  โอ้ย ต่อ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  ยาวมาก ยาวยาวยาว ยาวกว่าเดิม ยาวกว่า ยาวกว่า ชึบ เอามาด่านแรกเลย สวัสดีไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ชึบ ชึบ ต้องตั้งใจทำแบบนี้อะ เออ เนี่ย แล้วมันมีไอ้ตรงนี้มากวนไง เออ มันมีไอ้ตรงนี้มากวนไง อ้าว ชึบ โอเค กลับมาจุดเดิม กลับมาจุดเดิม อีก กลับมาจุดเดิม อีกแล้ว อีกแล้ว แล้วก็อีกแล้ว เออ ไม่ว่าจะมาด่านที่สองแต่พี่ก็ตึงเหมือนเดิม ไอ้หนู เย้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 คลิปนี้ถึงครึ่งทางแล้วทุกคน ใช่คลิปนี้ถึงครึ่งทางแล้วทุกคน ไปต่อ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 อย่าท้อคิงฉันเชื่อมั่นในตัวนายนะ อีกไกลเลย แต่เราก็ต้องสู้ใช่ไหม ใช่ไหม พ่อฉันนอนดุดันไม่เกรงใจใคร โอ้ย
ให้กำลังใจลูก
จึ๊บ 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 ฉันไม่ตกเหมือนคราวก่อนแล้ว จึ๊บ ไม่ว่า โอ้ย ง่าย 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 ง่ายมาก ใกล้จะถึง 100 แล้ว ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้ว มันไม่ ด่านนี้มันไม่ได้มีถึง 100 นะครับทุกคน มันมีถึง 499 เลยนะ 409 เลย โคตรเยอะ มา เย่ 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 อย่ายอมแพ้ ทุกคนอย่ายอมแพ้เนาะ ถ่ายแรงมาก เอ้ย จึ๊บ ไปต่อ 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 เฮ้ย คราวนี้เป็นช็อกโกแลต แต่ไม่กินนะ เพราะเราเหยียบไปแล้ว เฮ้ย อุ้ย อุ้ย อุ๊ย เราต้องทรงตัว อันนี้เราจะตาย เออ เราต้องอยู่ยืนอยู่ปกติ ใกล้จะถึง 100 แล้ว ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้ว ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้ว ใกล้ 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 ใกล้แล้ว ใกล้ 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 ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ก็จะถึง 100 แล้วเดี๋ยว ยาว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  ขอยาวยาว ขอยาวยาวครับ น้ำตาจะกั้นไม่ไหว ใกล้แล้ว ใกล้จะถึง 100 แล้ว ใกล้จะถึง 100 แล้ว เย่ เย่ ถึงครึ่งทางแล้วครับทุกคน เย่ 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 ไปต่อ ไปต่อ อย่าท้อ ด่านนี้มาทุกรอบ ชึบ ชึบ มันมากวนสมาธิไง ไอเนี่ย มันชอบมาตลอดเลย ชึบ ชึบ เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องยากเลย ชึบ ท้อ อย่าท้อ อย่า ก็จุดกระโดดมันเปลี่ยนนะ มันเปลี่ยนจุดอะ ก็จุดกระโดดมันเปลี่ยนจุด ชึบ เนี่ย แต่พอแบบโกรธอะ มันก็ให้เราแบบไปอะ แต่เราต้องชนะให้ได้ เพราะมันเริ่มยากแล้ว คราวนี้มันไกลขึ้น มันไกลขึ้น ทุกคน กลับมาถึงจุดที่เราต้องกระโดดและยากยากแหละ จึ๊บ จึ๊บ โอเค ทุกคน เรายังไม่ยอม อย่าคิดว่าพวกเรายอมนะ ต้องใช้ชิปบล็อกเลย ไม่ ฉันไม่ข้ามด่านหรอก เพราะฉันไม่มี Robux ตอนนี้ฉันมีอยู่ 0 บาทในบัญชี Roblox ไปไปไป โอ้ย เกือบไปแล้ว จึ๊บ อีกนาน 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 แต่ต้องทรงตัวให้ดี แบบ เราแค่เดินไปก็ได้เนี่ย เราต้องกระโดดทำไม เออ แน่ใจนะ เดี๋ยวตาย เอ้ย เอ้ย โอ้ย ต้องรีเลื่อนใหม่เลย โอ้ย ฮอปปี้เดกอสกี้ ออเดกอเดกอสกี้เดทอสกี้ ฮอปปี้ ออเดเซเดกอสกี้ เอสเดชาโก เอชออปปี้ ซอสกิช ออเดเดสตี เอสเดชอโล ตรงนี้มันจุดยาก เกมนี้โคตรแย่ ทุกคน แต่คนก็เยอะนะ เออ ไม่ว่าเกมนี้จะแย่หรือไม่แย่ คนก็ยังเยอะอยู่ดี เออ ตกอีกแล้วทุกคน มันมีแค่สองด้านเอง มันจะไปยากไรคิง อย่าท้อ ไปไปไป ใกล้จบแล้วคลิป ชุบปีนบันได ใกล้จบจริงๆ เดี๋ยว ถ้าถึง 300 แล้ว ไปเจอกัน EP 2 นะครับทุกคน เจอกัน EP 2 นะ EP 2 น่าจะจบทุกคน EP 2 น่าจะจบ เกมนี้เราจะแบ่งเป็น 2 EP นะครับทุกคน จำไว้นะ โอเคไหมพ่อ
ครับ
โอเค ต่อ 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 ไป ได้เวลาแมปสีเขียวแล้ว มันต้องยากอย่างแน่นอนทุกคน นี่เริ่มยากแล้ว ไม่ไปหรอก จะไปตรงนี้ อึ๊บ อึ๊บ ชึบ โอ้ย ไปก็ได้ โอ้ย เกมนี้ก็คือยาก ยากโคตรยาก แล้วเกมนี้ก็ยาก ยาก ยากจริงๆ ด้วย ชึบ กลับมาด่านกระโดดอันนี้อีกแล้ว เฮ้ย เกมนี้มันหลอกได้ จริงๆ ไอ้ตรงนี้ต้องเดินได้ ทุกคน แป๊บแป๊บแป๊บ คันหัว ท้อคิง แต่ท้อคิง ไปต่อ ไปต่อ คันหัวอีกแล้ว เวลาแบบเล่นออบบี้อ่ะ แล้วมันจะคันจมูกหรือคันหัวทุกทีอ่ะ แล้วก็ต้องใช้สมาธิด้วยนะเนี่ย พูดแล้วก็คันเลยเนี่ย โอ้ย เกือบตาย ฮึ โอ้ย คันหัวอีกแล้วเนี่ย ไปต่อ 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 เลือดเราจะตายอยู่แล้ว เราต้องห้ามโดนเส้นสีขาวแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ก็จะถึงหน้าต่อไปแล้ว ก็จะถึงวีคที่ 2 แล้ว ไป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  เคยเจอมาก่อน เคยเจอมาก่อนไอ้น้อง ถึงครึ่งทางแล้วคลิปนี้ เอ้ย ใกล้จบแล้วคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP 2 โอเคไหม โอเคไหม ใกล้จบแล้วคลิปนี้ คันจมูกแล้ว คันน่ะ มาถึงด่านดำที่ด่านเริ่มยากเลยเห็นไหม ไขมือ แบบคันจมูก โอ้ยคันอีกแล้ว โอ้ยคันคันคัน เอ้ยคัน คันทุกตรงทุกทีอ่ะมันต้องใช้สมาธิอ่ะ Excel Fire เลย มันยากขึ้นเรื่อยๆทุกคน ระมัดระวังเกมนี้ไว้โอเคไหม ถ้าคุณเล่นคุณอย่าลืมนะ คลิปนี้ ถ้าทุกคนดูแล้ว tower สีชมพูมันไม่ใช่สีชมพูจริงๆ มันรวมสีเหมือน rainbow ไปด้วย ใช่ทุกคนนะครับ คันจมูกอยู่ทุกเมื่อยเลย ปีนบันไดปีนบันไดตึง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  ไป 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 โอ้ย เลือดเกือบตายแล้ว เกือบตายแล้ว เกือบตายแล้วอะทุกคน เมื่อกี้เกือบตายแล้วเมื่อกี้เกือบตายแล้วอะทุกคน จะโดนจุดสีขาวนะ ไม่ อุ้ยโอเค ขอพักรีเลือดตรงนี้สักแป๊บก่อน จะตาย ข้างหน้าน่าจะไม่ตายน่าจะหล่น ชึบไป ไป ปืย ได้แล้ว ไปเจอกบและคลิปนี้ เดี๋ยวไปเจอกัน EP 2นะ ถ้าคลิปนี้จบ เดี๋ยวไปเจอกัน EP 2 tower สีชมพู ขออย่าเริ่มใหม่เถอะ นะครับทุกคน ขออย่าเริ่มใหม่เถอะ เริ่มจะเป็นสี่เหลี่ยมเหลี่ยมยากๆขึ้นเรื่อยๆอันนี้สายแรงไหม สายช้ามาก เหมือนเดิม เหมือนเดิม ไม่ต้องพักเลือดเลยค่ะ เฮ้ย เอาแล้วด่านนี้ ด่านนี้อยู่เรื่อยเลย อยู่เรื่อยเลย อยู่เรื่อยเลย เออ เออเอาแล้วเอาตาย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  โอ้ย มันจะยากเกินไปไหน ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วเกมนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของคลิปวิดีโอนี้แหละ จึ๊บ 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 ปึ๊บ เดี๋ยวไปเจอกัน EP 2 นะทุกคน ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว กลายเป็นทาวเวอร์สีชมพูเหมือนเดิม แต่ความยากนี่โคตรยาก ใกล้จะจบคลิปแล้ว ใกล้จะจบแล้วคลิปนี้ คลิปนี้ใกล้จะจบแล้ว ใกล้จะจบแล้ว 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 ใกล้จะจบแล้วคลิปนี้ นี่อีกสอง อีกหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็พอสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน วันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วคอมเมนต์มาคุยกับผมได้นะครับ ครั้งหน้าเจอกัน EP ที่ 2 โอเคไหมครับ
โอเคครับ